สุดยอดเครื่องรางเมืองสี่แคว นครสวรรค์ องค์หน้าใหม่ของวงการ คชสิงห์หลวงพ่อเฮงวัดเขาดิน นครสวรรค์ ขนาดเล็กจิ๋วครึ่งองคุลีครึ่งข้อนิ้วก้อย 1 เซนติเมตร วรรณผิวนวลจันทร์แท้ทรูแบบเก่าๆมันลึกปึ๊ก
คชสิงห์เป็นสิงห์ผสมที่มีกายเป็นสิงห์ และมีช่วงหัวเป็นช้าง คชสิงห์มีพลังเทียบเท่าช้างและสิงห์รวมกัน คชสิงห์มีลักษณะคล้ายสัตว์หิมพานต์ อีกชื่อหนึ่งคือทักทอ เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจตบะและเดชะ เป็นสัตว์ที่น่าเกรงขาม จะเห็นได้ว่ามีการใช้รูปของคชสิงห์ และราชสีห์เป็นพระราชลัญจกรของพระมหากษัตริย์ในอดีตของไทยมานาน นอกจากนั้นในกองทัพไทยแต่โบราณ ก็ยังมีการใช้ตราคชสิงห์ และราชสีห์เป็นเครื่องหมาย อันบ่งบอกถึงความมีอำนาจ และน่าเกรงขาม คชสิงห์หลวงพ่อเฮงวัดเขาดิน นครสวรรค์ ขนาดเล็กจิ๋ว ครึ่งองคุลีครึ่งข้อนิ้วก้อย 1 เซนติเมตร ได้เล็ก ได้สวยงาม ผลงานระดับโลก masterpiece ที่สุดๆ ในรอบ 20 ปี ราคาเปลี่ยนมือสถิติโลกจารึกอย่างแน่นอนครับผม มีคราบเทียนเลี่ยมเก่า บริเวณหัวเช็ดออก สวยจัดชัดเจนเลยครับ พุทธคุณเด่นทางด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี
โชคประสบขลังประสิทธิ์มงคลอิทธิฤทธิ์ประสิทธิ์มนตรา ท่านใดต้องการส่งรูปเครื่องราง สแกน QR Code ทักไลน์มนเชือกคาดได้เลยครับ